สวัสดีครับผม เห็นเรื่องราวของ Good Day หรือว่าพีทซาวแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆเห็นหน้าตากันบ้างนะครับเนี่ยครับบ้านๆเราเนี่ยครับอีซาวหรือว่า Good Day นะครับ ก็เปลี่ยนชื่อมาครั้งที่สองแล้วนะครับ ครั้งแรกก็จะเป็นวัสันหรือดีสบายไอวัสันทีนี้ก็มาเป็น Good Day ก็เรื่องราวของพีทก็ จะเป็นรูปแบบทั่วไปนะครับความบันเทิงบ้าง เรื่อยๆไปเปื่อยๆเนาะ <laughs> เอาวันนี้ ให้เพื่อนๆมาดูหน้างานนะครับ FC ดูเนี่ยครับด้านหลังของอีซาว หรือว่าของ Good Day ห้องทำงานครับ ห้องนี้เขาจะเรียกว่าห้องโสตทัศนะนะครับ เป็นห้องควบคุม ห้อง control ครับผม อยู่ในโรงเรียนครับผมวันนี้ Good Day อยู่ในโรงเรียน นะเดี๋ยวเราไปดูภายนอกแล้วก็ไปดูอุปกรณ์เล็กๆของเราที่ใช้เป็นชุดเฉพาะกิจ สำหรับคุณครูและก็นักเรียนกันเนาะไปดูกันครับผม ผมพา FC มาดูตัวนี้ครับ ชุดเครื่องเสียงชุดมินินะครับ ก็ไว้ใช้สำหรับ ใช้ไมค์ ซึ่งมีอุปกรณ์ แค่2อย่างครับ มิกเซอร์แล้วก็จะเป็น power ตัวนี้ก็จะเป็นยี่ห้อนี้ครับเพื่อนๆ power 1ตัว 2 ตัว เราใช้อุปกรณ์ร่วมกันแค่2ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ไมค์ ไมค์ก็เป็นยี่ห้อนี้ ส่วนการใช้งานนะครับ ผมใช้ สายสัญญาณออก สายลำโพงออกหนึ่งเส้นแล้วกันเนาะ นี่ครับไล่ลงมา เดี๋ยวให้มาดูด้านหน้าของ power ยี่ห้อนี้กันก่อนนี่ครับ รุ่นของเขา นี่ครับ นี่ครับตัวนี้ของรุ่นนี้ จะเป็นของใช้ในโรงเรียนครับเดี๋ยวมาดูสายลำโพงออกมาด้านนอกนะ โอ้ เราก็เอามาเข้าจุดนี้ จุดนี้ครับก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นตู้รวม ตู้รวมก็จะเป็นยี่ห้อเขาเขียนว่า GIP เนาะแล้วก็เป็นปากฮอนครับผม ครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เอาไว้ใช้ภายนอกด้านหน้าอาคารนะครับ เป็นชุดเล็กๆ ผมใช้แค่ เป็นไมค์หนึ่งตัว นี่ครับ ไมค์ตัวนี้ ตัวนี้สายตัวนี้ก็จะดึงได้ถึง 30 เมตรครับสองเส้นต่อกันเป็นช่องเป็นพอร์ตนี้ครับ XLR นี่ครับ ผมต่ออย่างนี้เลย ก็ดึงไปข้างนอก เดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึง อันนึงจะเป็นชุดมินิเหมือนกันที่เอาไว้สำหรับทำกิจกรรม ซึ่งจะทำแยกจากตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็คือตัวที่เป็นตัวนี้ที่ลายอยู่ตรงนี้ครับ วันนี้ Good Day พา FC มาดูเนี่ยครับ ชุดแยก ตัวนี้ก็จะเป็นมิกหน้านี้ หน้านี้ครับ นี่ครับก็จะมีช่องเสียบอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลยนี่ครับ แล้วก็เป็นสัญญาณเข้าเป็นไมค์แจ็คนี่ครับ ไมค์ก็อยู่ตรงนี้ครับผม ตัวนี้ก็ต่อตู้สองทางนะครับ ตัวนี้แยกซ้ายขวาเนี่ยครับ อีกตัวหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งด้านโน้นนะครับ เป็นสองตู้ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ใช้อยู่ในสถานศึกษานะครับว่ามีเหมือนกันไหมใช้แบบเดียวกันไหม ส่วนของ PS Sound เองก็เป็นรูปแบบจัดแยกนะครับ จัดแยกสำหรับคุณครูกับนักเรียนที่ต้องการใช้เล็กๆนะครับ สะดวกแค่เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดแล้วก็ใช้ไมค์ได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนนี้ให้ FC ได้ดูกันเนี่ยครับ เป็นดอก 15 แล้วก็ลำโพงกลางแหลมฮอนกลางแหลมเนาะเนี่ยครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามพีทนะครับ หรือว่า Good Day อยู่นะครับ มีเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สอบถามกันได้นะครับว่าเครื่องเสียงชอบแบบไหนเล่นยังไงถึงจะเหมาะนะครับทางด้านทุนทรัพย์ไม่พอหรือไงพี่เจอปัญหาอย่างนี้ไหมก็คุยกันได้นะครับ ส่วน Good Day วันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ FC ทุกคนที่คอยติดตามทุกเรื่องที่พีทนะครับนำเสนอไปอาจจะวิดีโออาจจะยังไม่สวยงามนะครับ ต่อไปก็จะปรับปรุงให้ดูง่ายขึ้นดีขึ้นกว่าเดิม ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามพี่อิทหรือว่า Good Day นะครับ คอยดูเรื่องราวต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแล้วทำด้วยใจนะครับ แล้วก็เป็น ความบันเทิงให้กับ FC เพลินๆไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม คอยดู EP ต่อไปแล้วครับ ว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม